บายดีพี่น้อง สบายดี <coughs> บัดสมองสบายบัดสุขุสุคน พบพอกับส่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สาวพสีหันหัวสิงไข่ ทำเครื่องหมักไว้หมักเป็ดพี่น้องเอ้ย อิหยังนั่นนะ มันต่ำใส่นะ
ป้าพี่เอามาเบิดเลย สวัสดี
จังหอม
หั่นตัวนี้ให้ก่อนก็ได้
อีหยังกดเหลืองๆนะ
ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นกับขิงน้ำ
ขมิ้นกับขิง ครั้งแรกที่เราสิได้กินแบบมักแปลกๆ <laughs> พี่น้องเอ๋ย
แบบแปลกบ่
มักแบบแปลก
แบบ
แข็งแต่ว่า
เออแนวมันเนี่ยอัน
เราเบิ่งเราส้มตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ
มันหอมแล้วน่ะ
น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ กำลังคั่ว เตรียมเอาไปมักย่าง บาลิกเป็นผู้คั่วคือเก่าแล้วพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีพี่น้อง
แต่ยานได้มีในมือ ตัวบ่ใหญ่ไปเลยเนาะ พี่น้อง คั่วแล้วเราก็สิได้มักเนาะพี่น้องมักแล้วเราก็สิได้ย่าง รอเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย กำลังคั่วนะพี่น้องเนาะรอเบิ่งรอส้มตอนต่อไป คั่วแล้วเราก็สิได้เอาไปมักเพราะว่าเครื่องมักเราก็ได้ตำไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตำหัวข่าหัวซิงไค ขิง กระเทียม เราเบิ่งตอนต่อไป พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิคั่วแล้วพี่น้องเอ้ยคั่วแล้วเราก็สิไป มักบัดนี้ จักหน่อยก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ถามมายากเสียงพอสีแล้วแล้วพี่น้องกำลังสิ มายังก็ มายัง
มัก
มักเออ น้องพอสีกำลังเอาทานใส่เตาไว้ถ่า ก็สิมามักพี่น้องเอ้ย
คืออันนี้เราใส่อันเนี้ยขมๆมันแบบ
มักสูตรใหม่
ใส่ อะไร
แล้วก็ยังนะ ซอส
แม็กกี้นะแม็กกี้ น้ำมันหอย
รสดี
สีเค็มอยู่บ้านนอก พอก่อน
เสียชื่อบ่ได้วะ
เสียซื่อหมดเลยบ่
น้ำตาล
บางคนบ่มักหวาน เบิ่งเอาถุงมาแบบนี้
ก็เราก็เตรียมขลุ่น ต้องก็ลูกเธอภาษี หอมนี่ กระดำพันย่างเลยนี่พี่น้องหอมหอมภาษา
มันเสร็จมันอย่างอยู่จังใด
มันจะแซ่บๆเนาะ
เหลืองอำต่อม สลาวสลาวชิมดูสิ <laughs>
สิจางหรือสิเข้มบ่
แจ้เบิ่ง
เจ้าสิแจ้บ่
บ่ให้ไปสิแจ้แจ้ดูสิ
บ่
ปิ้งชิมดีกว่าเนาะ ค่อยอยากว่าพอดีแล้วมั้งค่ะว่า ตาได้กินมัน
อืม
เจ้าก็ครัวเป็ดเก่งเนาะ
หอมเนาะ ระเบิงละส้มตอดย่างพี่น้องไอ้สาวโพสีสิเป็นคนย่าง
ได้จืดได้อีก
หอมมือย่างพี่น้องบัดนี้สาวโพสีเป็นคนย่าง หอมได้สิเอ้ย นั่งลงโพสี หลอนเอง ปาด พี่น้องเอ๋ย กินเตดังห่วยๆ
มีคนเบิ่งจักคนละ ถ่ายอยู่นะ
สิ มันอะไร เกลือยังเลยนะ
ไม่เกลือเนี่ยอาหาร
เออ
หอม
หอมเตดังห่วยๆพี่น้องเอ้ย ปิดนะสิ
สิไหม้ก่อนสุกจังละเนาะ
เออไหนๆเอามาแล้วล้างเอาไปล้างเอา สีเอ้ยข้างกลางนะสิ <laughs> น้องไฟลูกมันอันนี้
โอ้มันเนาะ
มัน
โอ้จางมันสิเข้มบ่ล่ะ
แสบแน่นอน คันบ่แสบก็นัวแก่น้อยนึง
บ่ไหวแล้ว
เอาไฟลุก เอาเท้าใส่บ่ได้บ่
เอาใส่หานาที
มันก็บ่ค่อยหลายเนาะ
มันเนาะ
มันเป็ด พอปะ
จะลงมาอยู่พี่นะได้จักเดือนเลย
สิเข้า3 เดือนแล้วมั้ง
บ้านเจ้าน่ะอยู่ทางใดก็
เป็น
อยู่เซโน
เลยไปหน้าห้องครัว ไปเคยไปฮอดด้วย
เซโน ทางใดเฮ้ยเซโน
เป็น
<laughs> ภาคสวรรค์บ่หรือลุ่มสวรรค์
อันสมมุติไปทางพี่ก็ฮอดเซโนก่อนแล้วก็เลยขึ้นไปสวรรค์
อ๋อ
อืม
น้องพอชีจนว่า มันบ่ซีมันลง
มันเป็นจังไสนะ
ลูกว่า
สิสุกอยู่บ่เนาะ
พี่น้องบูไฟลูกความมันของเป็ด พอซีเอ้ยยึงก่อนแน่
ได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นตัวอย่างก็อยู่ใกล้แท้พี่น้อง
ยับออกเลยกว่า
ไฟไหม้หน้าหมดเลย
หากว่านี่ วังเจ้านี่กวดขี้เหงื่อ ไปจูบลูกว่าหรือผมในป่านี่ไปเบิด
<laughs> ไปเบิดบ่
จนได้ตัดออกเสียดายเด้มาวะ ใจสองเตาอย่างสองเตา ย่างแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเต็มจาน มันก็ยัง
ด่างบ้านแหละไอ้อ้วนว่าวอยู่นะ
ฟัน
บ่ได้นั่งได้เศร้ามื้อนี้
เฮ้ยพี่ก่อน
เบิดมื้อว่าซะ
เลย กินจนอิ่ม ไปกินอีหยัง เฮ้ย ดูพี่น้องเลย ตำมะคุ่ง มาเต็มโคกเกือบแม่นเต็ม
หลายคนค่ะ
สีสัน
น่ากิน
น่ากิน
ตรวจจ้า มาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่งน้ำแม่หมูเด้อลูก ทุกคนแม่หมูกำลังตำบักหุ่งนี่
ตำมะคุ่ง กินกับย่างเป็ดพี่น้องเลย
เงินปลาหมูอ่ะแม่
เงินปลาหมู
เออ เออแม่ว่างเด้อลูกเด้อฉันเด้อ
ก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ ผิดพลาดยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องหน้าและคลิปหน้าพอกันใหม่